ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้โรงงานด้ามจอบนะคะ จะมารีวิวนะคะ ส่ง ด้ามจอบเมตร20นะคะ ลงสีสวยงามค่ะ สีแน่นไม่เหนียวติดมือนะคะ เราคือโรงงานผลิตนะคะ สนใจทักได้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะว่าจะให้มัดละ10 20 30 สั่งได้ค่ะ โรงงานอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อได้นะคะเบอร์โทร 098-281-7925 ค่ะ คุณหมวยบางบัวทองนะคะ ค่ะ หรือจะเป็นอีก งานที่ว่าสั่งทำได้นะคะ ตัดตามไซส์นะคะ สั่งได้ค่ะ อันนี้จะเป็น นี่ค่ะ สั่งตามไซส์บูทไม้อะไรอย่างเงี้ย ทักได้ค่ะ มีทุกไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ สั่งได้ค่ะ นี่นะคะ ราคาตรงจากผู้ผลิต นำไปขายต่อทำกำไรได้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ หมวยได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามอยากจะสั่งงานไม้อะไรทักหมวยได้ตลอดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ